สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับแม่บ้านตื่นเที่ยง อี พี ยี่สิบแปด เมนูล้างตู้เย็นจ้า มื้อนี้ตื่นขึ้นมาก็สิมาเฮ็ดกับข้าวนะคะ เป็นเมนูล้างตู้เย็น มีหยังในตู้เย็นจะเฮ็ดอันนั้นกินเลยค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ครบรอบหนึ่งสัปดาห์ที่เราต้องซื้อของเข้าบ้านค่ะ ช่วงเย็นเย็นเราก็สิไปตลาดนัดเพื่อซื้อของเข้ามาไว้เฮ็ดกินเป็นสัปดาห์จ้า มื้อนี้ก็ขอเสนอเมนูเป็นคั่วไข่ค่ะ ใส่หอม ใส่ ใส่ต้นหอม ใส่อั่นน่ะหอมหัวแดงจ้า หอมหอมแซ่บแซ่บ ระหว่างที่พากย์อยู่นี่เมนูก็แล้วพอดีค่ะ มื้อนี้ขอเสิร์ฟเลยค่ะ เป็นเมนูคั่วไข่ค่ะ กับน้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็สิมี อ่า กุนเชียงเหลืออยู่นะคะ กุนเชียงทอดจ้า มาค่ะ มาแซ่บนำกันกินข้าวแล้ว มาจ้า มากินข้าวนำกันเด้อ กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อน ปั้นข้าวเหนียวคำใหญ่ใหญ่ คุ้ยคั่วไข่บอกเลยว่าบ้านเรามันก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ กินหยังก็แซ่บอยู่แบบง่ายง่ายแบบนี้เลย ฝากกดติดตามนำแหน่เด้อจ้า สำหรับผู้ใดยังบ่กดติดตาม